ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
เอาละค่ะ พูดคุยกันกับคุณปิงประกิตนะคะ ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ คุณปิงคะเซ็ตเด้งมาอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ จะไปได้ไกลไหมคะ หรือว่าจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อคะ
เอ่อเด้งแล้วมีโอกาสลงต่อครับ เพราะว่า
ค่ะ
มันจังหวะการ sideway เป็นอย่างที่เราคิด ลงมาก็พันห้าร้อยสิบนะเด้งขึ้นไปก็ไม่น่าเกินพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็จะแกว่งไปแกว่งมาอยู่ในกรอบเนี้ยมันก็ยังเป็นไปตามที่เราได้คุยกันมาตลอดนะสรุปแล้วเป็นการขึ้นเพื่อเพื่อรอรอไป drop ลงมากกว่า แต่ลงก็ไม่ได้ลงรุนแรงนะครับ ลงก็เพื่อเตรียมที่จะขึ้นอีก
ค่ะ
มันเป็น sideway ครับ
ค่ะ นะคะ เป็น เป็น sideway แล้วก็มอง มองกันลงมากกว่านะคะ ก็ เซ็ต ห้าสิบ เองก็มองลงใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่ามองการลงมากกว่า คือตอนนี้มันมันขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
อีกสองสามวันข้างหน้ามันก็ลงไง แล้วอีกสองสามวันถัดไปมันก็ขึ้นไง
อ่า อ่ามันก็คือ sideway
คือมันจะเป็นการขึ้นสลับลงขึ้นสลับลงไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นกลยุทธ์อย่างตัว เซ็ต ห้าสิบ นี่ต้องทำยังไงคะ
พอ SET Fifty ตอนนี้ถือว่าน่าสนใจ มากๆนะครับ เพราะว่า แม้ว่าตลาดจะเป็น sideway เนี่ย แต่แต่ SET Fifty เนี่ยไม่ค่อยลง หรือถ้าจะลงก็จะลงน้อย เราสังเกตได้ว่าตอนนี้ SET Fifty outperform มากๆเมื่อเทียบกับหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับ
ค่ะ
เริ่มได้เห็นแรงซื้อกลับคืนของบรรดากองทุนในประเทศเอ่ยนักลงทุนต่างประเทศเอ่ย ดังนั้นการเน้นไปที่ long call ใน SET Fifty เนี่ยดูได้เปรียบ คือ long call แล้วก็อาจจะเป็นทำกำไรระยะสั้น แล้วก็รอย่อเพื่อ long call อีกก็ได้ครับ
ค่ะ นะคะ ส่วนต่างประเทศนี่ก็ลงมาในภาพระยะสั้นตามที่คุณปิงประเมินเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ เราก็เน้นเป็น long put เอ็น ดี เอ็กซ์ ไว้ก่อนได้เปรียบมากช่วงนี้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะนะคะ ส่วน การ มองภาพตลาดจนถึงสิ้นเดือนนี้แล้วเนี่ย ภาพกรอบใหญ่ๆเลยเนี่ย
ก็ sideway นะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์นะครับ
ไซด์เวย์เหมือนเหมือนกัน
แล้วก็หนึ่งห้าหกห้าผมเชื่อว่าอยู่ในกรอบนี้แหละนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตลาดมันมาถึงจุดที่รับรู้ข่าวลบไปเยอะมากจริง แล้วก็พอเข้าสู่เดือนกันยาเนี่ยความหวังมันมีหลายเรื่องนะครับ เช่นการ ผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์เรื่องของวัคซีนที่จะเข้ามานะครับแล้วก็โอกาสที่จะได้เห็นเฟดเนี่ยไม่ไม่ไม่ส่งสัญญาณ ลดขนาด คิว อี ออกมาในการประชุม เอฟ โอ เอ็ม เอ่อ เอฟ โอ เอ็ม ซี Meeting ในเดือนกันยาก็มีโอกาสนะครับรวมไปถึงปัจจัยบวกอื่นๆที่รออยู่เช่นการทำข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับจีนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงปลายปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับนั้นภาพภาพมันมันลงยากอ่ะมัน downside มันจำกัดแต่ส่วนขึ้นเนี่ยมันก็คงต้องรอดูว่าปัจจัยแต่ละอย่างที่คาดหวังเนี่ยมันจะเข้ามาจริงไหมนะถ้าเข้ามาปุ๊บก็คงขึ้นได้นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณคุณปิงมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
คุณปิงประกิตนะคะสิริวัฒนเกตนะคะ มองกรอบของ SET Index ไทยอยู่ในกรอบของการ sideway นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นการเก็งกำไรนะคะในภาพของระยะสั้นนะคะ โดยเฉพาะตัวของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ถ้าเกิดว่าย่อลงไปในช่วงของการพักฐานก็สามารถที่จะ long call ตัว เซ็ต ห้าสิบ ขึ้นมานะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ตัว ดี ดับเบิลยู เข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครที่เทรดเก่งๆอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้ตัว ดี ดับเบิลยู ของค่าย สองแปด Macquarie นะคะ ตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการลงทุนที่ช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้กับทางท่านนักลงทุนนะคะ ในกรณีที่ถ้าเกิดว่าเซ็ตลงไปแล้ว เซ็ต ห้าสิบ ลงไปอยู่ในบริเวณแนวรับแล้วเราจะเล่นเก็งกำไรภาพระยะสั้น call หรือว่า long ตัว เซ็ต ห้าสิบ ขึ้นมาสามารถใช้ long call ของ เอส ห้าศูนย์สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์เก้า อี นะคะ ที่มีค่า gearing สิบเจ็ดจุดหก sensitivity หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด เนี่ย เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ในการ hedging เพื่อที่จะให้ผลตอบแทนเพิ่มสูงขึ้นนั่นเอง ก็เป็นกลยุทธ์นะคะ ที่นำมาฝากกัน ส่วนใครที่ เคยเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วก็ขอให้เลือกหมายเลข สองแปด Macquarie นะคะ ใครที่ยังไม่เคยเทรด ทำความรู้จักเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code ตรงบริเวณมุมจอหรือ Search at ไทย ดี ดับเบิลยู ได้เลยค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตามข้อมูล